สวัสดีค่ะนะคะนั่งทำงานนานๆเล่นคอมเล่นมือถือนานๆรู้สึกเหมือนมีใครมาขี่คอไหมคะ นะคะวันนี้แจ๋จะมาแนะนำวิธีการยืดคลายนะคะต้นคอไหล่แล้วก็ตรงนี้ค่ะง่ายๆเวลาที่คุณนั่งอยู่ในโต๊ะทำงานก็ได้นะคะเรามาลองดูเส้นคอเรามีด้านข้างแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะง่ายๆเลยนะคะคุณสามารถที่จะจับเอามือของเราเนี่ยค่ะจับศีรษะนะคะแล้วก็กดไปด้านข้างค่ะค้างไว้นะคะโดยพร้อมทั้งกดไหล่ลงด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะนับได้10 10 5 20ทำเลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนข้างค่ะนะคะกดมาค่ะดึงไหล่ลงด้วยให้ไหล่ห่างหูนะคะ โอเคแล้วนะคะเราจะมาเส้นเมื่อกี้เราได้เส้นข้างตรงนี้เรามาเล่นเส้นนี้นะคะ ก็คือ เราเอายกมือขึ้นนะคะจับที่หน้ากระหม่อมตรงนี้ของเราเนี่ยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้สายตาเราอยู่ที่ตรงต้นแขนของเรากดลงค่ะ ตอนนี้เราจะได้เส้นนี้นะคะ นะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่งค่ะเราจับด้านหน้านี่เนาะแต่หันไปมองที่ต้นแขนเราค่ะ แล้วก็ดูเราจะได้ที่เส้นนี้ค่ะ นะคะ นับค้างไว้ หายใจเข้าออกปกติอย่ากั้นหายใจนะคะ และที่สำคัญนะคะอย่าลืมค่ะนะคะเราได้ด้านข้างแล้วเราก็ได้ด้านหน้าด้วยนะคะเราควรนะคะเพราะเวลาคนเล่นโทรศัพท์หรือเล่นคอมนานๆข้างมันจะยื่นอยู่นี้ค่ะนะคะฉะนั้นเราก็ต้องดันนะคะ นะคะและกดค่ะกดให้คางลงมาชิดอก นะคะแบบนี้และที่สำคัญค่ะอย่าลืมนะคะหมุนหัวไหล่ค่ะยกแล้วหมุนไปเวลานั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานเราอาจจะไม่ได้มีที่ให้เราแกว่งแขนเยอะเราก็ยกหัวไหล่คลายหมุนไปค่ะนะคะแล้วก็หมุนกลับค่ะ นะคะแค่นี้นะคะถ้าเราทำวันหนึ่งเนี่ยนะคะเราก็ทำงานทั้งวันใช่ไหมคะแต่ทุกๆสัก 1-2 ชั่วโมงหรือ30 นาทีก็ได้แล้วแต่ท่านนะคะเราทำตรงนี้ใช้เวลาไม่เกิน2นาทีค่ะนะคะจริงๆแล้วประมาณ1นาทีเองนะคะจะช่วยให้คุณผ่อนคลายตรงต้นคอไหล่หลังตรงนี้นะคะโอเคนะคะลองไปทำกันดูค่ะรับรองว่าออฟฟิศซินโดรมก็จะ ห่างไกลจากคุณไปอีกนะคะ